สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคุณกรรมโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับขณะนี้พี่โออยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินมาชมภาพยนตร์เรื่อง Il Buco นะครับซึ่งเป็นภาษาอิตาลีเรื่องนี้เป็นงานสร้างร่วมทุนกันระหว่างฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมันเป็นเหมือนกับสารคดีสำรวจถ้ำนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่สารคดีมันจัดอยู่ในประเภท adventure ผจญภัยและดราม่าก็คือทั้งชีวิตแล้วก็ทั้งผจญภัยดำเนินเรื่องเหมือนกับสารคดีเราดูเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยนี่มันสารคดีนี่หว่าเป็นสารคดีสำรวจถ้ำไม่มีอะไรเลยนอกจากการสำรวจถ้ำนะครับพี่โออยากจะบอกก่อนว่าหลายๆคนที่จะตัดสินใจดูคลิปนี้เพื่อที่จะ คิดต่อว่าจะดูหรือจะไม่ดูดีพี่โอก็จะบอกได้เลยนะครับว่า เรื่องบางเรื่องนั้นถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราจะเสียอรรถรสแต่สำหรับเรื่องนี้รู้ล่วงหน้าแล้วเราจะไม่เสียอรรถรสใดๆพี่โอไม่เคยรู้เรื่องใดๆมาก่อนเลยนะครับเรื่องนี้ว่ามันเป็นยังไงรู้แต่ว่าชื่อเรื่องว่าชื่อภาษาไทยสหมงคลฟิล์มเขาตั้งให้ว่าปริศนาถ้ำลับนะครับเข้าฉายพร้อมๆกันกับ Transformer ซึ่งสัปดาห์นี้มีหนังเข้าแค่2เรื่องเท่านั้นมีแค่ Transformer กับเรื่องนี้และเรื่องนี้ก็ฉายน้อยรอบน้อยโรงด้วยมีอยู่แค่ Paragon Icon เมกาและที่เนี่ยรัชโยธินวันละ2รอบเองนะครับหลายๆคนก็เข้ามาดูด้วยความหวังความตั้งใจบางคนก็เหมือนกับพี่โอนี่แหละคือไม่อยากรู้อะไรมาก่อนเลยแต่พอเข้ามาดูแล้วบางคนก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้โหน่าจะรู้มาสักนิดหนึ่งจะได้ไม่ตัดสินใจเข้ามาดูคือหนังเรื่องนี้ก่อนที่พี่โอจะขึ้นมาข้างบนเนี่ยมีน้องที่ฉีกตั๋วด้านหน้านะครับบอกว่าพี่หนังเรื่องนี้ พี่ต้องรู้ก่อนว่ามันไม่มีบทสนทนาคือมันไม่มีคำบรรยายไม่มีบทพูด ใช้ภาพบรรยายใช้ภาพเล่าเรื่องเท่านั้นเนี่ย ต้องขอขอบคุณน้องคนนั้นมากนะครับน้องของเมเจอร์รัชโยธินเนี่ย เพราะมันคำพูดนี้ทำให้พี่โอได้ทำใจไว้ก่อนว่าเราจะมาเจอกับอะไรแล้วพี่โอก็ต้องบอกต่อทุกคนว่าถ้าจะตั้งใจดูเรื่องนี้จริงๆก็ต้องรู้ว่ามันเป็นหนังที่เหมือนกับจะสร้างเป็นสารคดีแต่ไม่ใช่นะครับเป็นหนังสร้างใหม่เพราะว่าเหตุการณ์ของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อปี 1961 ตอนนั้นมันไม่มีบันทึกไม่มีอะไรแต่อันนี้เป็นการถ่ายทำใหม่ภาพชัดสวยสดงดงามวิวทิวทัศน์สวยแต่มีลักษณะเหมือนกับสารคดีเราจะเห็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้กลุ่มนักสำรวจถ้ำรุ่นเยาว์นะครับเขาทำการสำรวจถ้ำทั่วภูมิภาคของยุโรปรู้สึกว่าจะเน้นอิตาลีนี่แหละ ก็ถ้ำนี้ที่สำรวจเนี่ยชื่ออะไรพี่โอก็จำไม่ได้แล้ว มันเป็นถ้ำที่มีความลึกเป็นอันดับ3ของโลกนะครับความลึกของถ้ำนี้อยู่ที่ประมาณ 180 เมตรจากข้างบนลงข้างล่างก็จะค่อนข้างยึกยักยึกยักหน่อยตอนแรกๆเราก็คิดนะว่าจะสำรวจต่อไปเรื่อยๆแล้วถ้ำนี้มันจะไปทะลุที่ไหนที่ไหนแบบเหมือนถ้ำหลวงของเรานี่เป็นหนังถ้ำที่พี่โอดูเป็นเรื่องที่2ในรอบ2ปีนะก่อนหน้านี้ก็ดู 13 Life หนังสารคดีไม่ใช่หนังที่เลียนแบบ เอาจำลองภาพภารกิจการกู้ชีวิตของน้องๆทีมหมูป่าอะคาเดมี่ที่รอนโฮเวิร์ดเป็นคนทำฉายใน Prime Video นะครับของ Amazon แต่พี่โอไปดูที่ SF นะนั่นก็เป็นหนังถ้ำเรื่องแรก ในรอบ2ปีที่ได้ดูนั่นเป็นภารกิจที่ถ้ำของเรามันจะทะลุไปนู่นไปนี่ได้แต่ถ้ำนี้เหมือนกับว่าจะขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆน่าจะมีทางต่อไปเรื่อยๆมันดิ่งลงนะครับดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงมันไม่ได้ไปตามทางราบและทะแยงขึ้นไปที่อื่น แล้วนอกจากสารคดีสำรวจถ้ำเนี่ยหนังทับซ้อนกับ คุณลุงชาวไร่ชาวนา คนเลี้ยงวัวเนี่ยเขาเรียกอะไรล่ะชาวนาชาวไร่ชาวสวนเรียก คาวบอยแล้วกันเป็น คุณลุงแล้วก็น่าจะเป็น cowman นะครับก็คุณลุงเลี้ยงวัวเนี่ยแกอยู่ดีๆแกก็หมดสติแล้วเพื่อนก็มาช่วยนะครับพี่โอก็จะขอ spoil ไปเลยสำหรับท่านที่ไม่คิดว่าจะดูสำหรับท่านที่คิดจะดูแล้วรู้แค่เท่าที่พี่โอบอกไปตอนต้นเท่านั้นก็พอแล้วนะครับที่เหลือก็ไปหาความสำราญอรรถรสด้วยตัวเองแต่ท่านที่ไม่คิดจะเข้าไปดูซึ่งส่วนใหญ่น่าจะไม่คิดนะเพราะว่าหนังเรื่องนี้หาดูยากหาดูยากหรือต่อให้มาดูอยู่ที่โรงแล้วเนี่ยก็อาจจะตัดสินใจไม่ดูก็ได้นะครับก็ไม่ดูก็ไม่เสียหายอะไรแต่ถ้าดูแล้วมันก็จะได้อะไรอะไรพอสมควรทีเดียวถ้ารู้มาก่อนว่าเราจะเข้าไปดูอะไรเนี่ยเราก็เข้าไปเก็บว่าภารกิจนี้มันยากลำบากขนาดไหนวิวทิวทัศน์ตรงนี้มันสวยงามขนาดไหนชื่อ Il Buco ภาษาไทยมันเป็นภาษาอิตาลีภาษาไทยแปลว่ารูนะครับมีชื่อภาษาอังกฤษอีกเรื่องนึงอีกชื่อหนึ่งของเรื่องนี้คือชื่อ The Hole ก็ ผู้สร้างเหมือนจะพยายามจะเปรียบเทียบว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการสิ้นสุดการสำรวจถ้ำลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไปลึกไปสุดท้ายก็ถึงจุด ที่มันไปต่อไม่ได้ จะเห็นว่าตัวละครทำท่าแบบเหมือนเซ็งเหมือนกับว่าแค่นี้เหรอจบแล้วเหรอแค่680เมตรเองเหรอแล้วก็คุณลุงซึ่งใช้ชีวิตอยู่เลี้ยงวัวมาตลอดเนี่ย แล้วเกิดล้มแล้วก็พยายามจะสู้ชีวิตเหมือนกับเพื่อนๆก็พยายามช่วยพยายามจะสำรวจว่ามีอาการอะไรดีขึ้นหรือไม่ร่างกายของเขาก็พยายามตอบสนองแต่แล้วชีวิตก็ต้องมีจุดสิ้นสุดเช่นเดียวกันถ้าจะว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังปรัชญาก็ได้นะครับแต่ว่าเอาจะเป็นปรัชญาโบราณก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมีจุดสิ้นสุดไม่เหมือนปรัชญาสมัยใหม่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดจบเราชีวิตเราจบตรงนี้เราก็ไปต่อภพอื่นไปต่อ multiverse อื่นได้ มีโยงใยเป็น Spider-Verse ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับจักรวาลมีพหุจักรวาลมี ตอนนี้ความเชื่อปรัชญารุ่นใหม่มันเป็นแบบนี้ไปแล้วแต่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป <laughs> เป็นปรัชญาโบราณนะครับแต่ถ้าเอามาเทียบสมัยใหม่ดับไปแล้วมันก็เกิดขึ้นใหม่ได้อีกอันนี้เป็นความเชื่อของคนรุ่นใหม่อย่างเรานะครับแต่ถ้าดูแล้วรู้สึกซาบซึ้งหรือมีความสุขกับเรื่องนี้พี่โอก็ยินดีด้วยนะครับหนังเรื่องนี้เป็นหนังในปี 2021 สหมงคลฟิล์มเป็นผู้นำเข้าทำคะแนนใน IMDb ได้ค่อนข้างสูงรู้สึกจะ 87% ความชอบจากนักวิจารณ์แต่ใน IMDb ได้อยู่ที่ก็ลดลงมานิดเดียวนะครับความชอบอยู่ที่ 78 เต็มร้อยโดยเฉลี่ยประชาชนส่วนใหญ่ให้เรื่องนี้ 6.6 เต็ม 10 ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับส่วนตัวพี่โอเนี่ยเนื่องจากว่าทำใจรับได้แล้วก็เลยให้เรื่องนี้ตอนแรกนะถ้าเรารับไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าหนังอะไรเนี่ยทำไมถึงไม่พูด เราก็คงจะอาจจะให้6หรือ5แต่ว่าเมื่อดูแล้วพี่โอปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่รู้มาแล้วให้เข้ากับคนดูคนอื่นพี่โอก็ให้เรื่องนี้ได้7นะครับเราจะเห็นวิวทิวทัศน์เห็น ความพยายามเห็นวิธีการทำงานและก็เห็นความแปลกใหม่ใครที่ชอบความแปลกก็อาจจะชอบเรื่องนี้ได้เหมือนกันคือหนังพยายามที่จะไม่นำเสนอบทสนทนา บางทีเนี่ย คือมันผิดปกติตรงที่คนสองคนคุยตะโกนคุยกันปกติแล้วถ้าคนเป็นรู้จักกันมันก็ตะโกนด้วยการเรียกชื่อมันก็อ้าวโอ้ไงโอ้หรือไม่ก็ ชื่ออะไรก็แล้วแต่แต่นี่โฮ ฮู ฮูแบบ ใช้คำพูดที่ไม่เป็นภาษาซึ่งมันเป็นการจงใจแต่ตรงนี้เป็น ใครคนอาจชอบแต่เป็นส่วนที่พี่โอไม่ชอบนะมันเป็นการจงใจที่จะไม่ใช้บทสนทนาเพื่อที่จะได้ไม่ต้องแปลซับไตเติลแต่ตอนต้นเรื่องเนี่ยมันก็มี ฉากคนดูทีวีแล้วก็มีหนังในทีวีเนี่ยเขาเป็นหนังสำรวจตึก ยอดตึกขั้นสูงอันนี้มีคำพูดและมีคำบรรยายมันก็เหมือนกับแสดงให้เห็นแล้วว่าเราจะได้เจออะไรในหนังต่อไปก็คือสัมภาษณ์ขึ้นไปสำรวจจนถึงยอดตึกนั่นก็เหมือนกับว่าสุดแล้ว หมดยอดตึกนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเหมือนกับบอกใบ้ไกลๆแล้วว่าต่อไปถ้าไปเจอจุดสิ้นสุดในหนังเราก็จะเข้าใจได้ว่าหนังเรื่องนี้นำเสนอให้เห็นตั้งแต่เริ่มสำรวจไปจนถึงจุดสิ้นสุดยกเว้นตัวคุณลุงที่ไม่ได้เห็นตั้งแต่คุณลุงเกิดนะครับแต่เห็นการสำรวจปากถ้ำลงไปจนถึงก้นถ้ำสำรวจ ที่ขึ้นอะไรนะขึ้นลิฟท์ที่อยู่นอกอาคารน่ะไปจนถึงยอดตึกอันนี้ตรงนี้บรรยายได้แล้วใครที่ไม่ชอบอ่านบทบรรยายเรื่องนี้จำเป็นมากนะครับตอนแรกพี่โอคิดว่า เราพลาดอะไรไปเดี๋ยวมันก็คงพูดซ้ำในหนังแหละว่าที่นี่ที่ไหนทำอะไรกันอยู่ปรากฏว่าพูดแค่ตอนต้นเท่านั้นแล้วก็ <laughs> พลาดแล้วพลาดเลยมาอ่านอีกทีตอนท้ายว่าอ๋อนี่คือเหตุการณ์ในปี 1961 เขาจำลองให้เราดูนะก็สรุปว่าพี่โอดู Il Buco ด้วยความรู้สึกค่อนข้าง รับได้นะครับมีหลับบางช่วงเหมือนกันยอมรับว่าถึงแม้จะนอนมากแล้วแต่มาเจอหนังแบบนี้เราก็หลับได้ แต่ก็คือก็ยังคงความ ไม่ชอบในส่วนที่เขาตั้งใจไม่ให้มีบทสนทนามันก็มีแหละมีบทสนทนามีบทพูดแต่ว่าเราจะถ่ายไกลๆไม่ให้คนรู้เรื่องอย่างนี้แล้วก็พูดอะไรกันไปก็ไม่บรรยายคือถือว่าให้เราดูด้วยภาพที่เขาบรรยายเป็นภาพดีกว่านะครับ สาเหตุที่เรารู้ว่ามันไม่ใช่สารคดีเพราะว่าในขณะที่สำรวจเนี่ยมันมีกล้อง ในการเดินทางมันก็มีกล้องอยู่ไกลๆในขณะที่นักสำรวจยังลงไม่มาถึงก้นถ้ำมันมีกล้องรออยู่ในถ้ำอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ได้ไปสำรวจถ้ำจริงอาจจะเซตขึ้นมาก็ได้ก็ดูแล้วก็เพลิดเพลินพอสมควรครับความยาว1ชั่วโมง33นาทีไปชมกันได้ตอนนี้น่าจะยังเหลือฉายอยู่แค่ก็4โรงนี่แหละแล้วก็อาจจะเหลือไม่กี่รอบไม่กี่วันนะครับถ้าอยากเจออะไรแปลกๆเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ในชีวิตก็ลองดูได้ครับ ใช้ M-Pass ได้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ